จากการจัดตัวเนี่ยมองเห็นชัดเจนว่า เขาเน้นบอลถ้วย
อ่า
อ่าต้องย้ำความจริงนะเน้นบอลถ้วยแน่นอน
ถูกไลฟ์ของคุณประวินนะเขาบอกเองว่าบอลบอลไทยลีกเนี่ยเขาเขาคง ใช้ข้อปล่อยจอยไม่ได้
อืม
อ่า
ไม่ได้ใส่ใจทุกทุกเม็ดละแต่จะไปเน้นที่บอลถ้วยอันนี้คือบอร์ดบริหาร
อืม ครับ
อืม
ชัดเจนกูไม่ดูละ เราดูบอลถ้วย
อ่า
อืม
เออ
สำหรับวิธีการ
แล้วแล้วดูไหมแล้วดูไหม
ผมก็ดูผ่านๆ <laughs>
<laughs>
แล้ว week นี้เนี่ย
นั่นแหละกูว่าแล้ว
<laughs> week week นี้เนี่ย
กูว่าแล้ว
บี จีเจอกับพี่โอ่ง
อืม อืม
อ่า
ซึ่งเป็นโค้ช บี จี เก่า
ลำพูนวอริเออร์ถล่ม บี จี สามศูนย์
คุณเชื่อไม่ถล่มเลยเหรอ
ถล่มสิ
อ่ะสามศูนย์นี่เฉือนมั้งอีบ้า เฉือนแบบวิวเนี่ยสามศูนย์
โอ้ยดูการจัดตัวก็รู้แล้วเจ๊พี่ธงคือตัวไทยล้วน
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะก็ลำพูนกับ บี จี เพิ่งเจอกันมาตอนสักประมาณบอลบอลถ้วย
บอลถ้วย บี จีชนะตอนนั้นหนึ่งศูนย์อืม
อ่า หนึ่งศูนย์ นะนี่ใช้ตัว ตัวไทยล้วนเลยแล้วก็เมื่อสู้นี่คือประตูแรก
อืม อือฮึ
นะประตูสองนี่ คนในวัยสามสิบเก้ายิง
โอ้โห
บิลโรซิมา
แต่ว่าลูกนี้นี่ พี่ธงกองหลังมันดูสเปะสปะง่ายไปหน่อยไหมทั้งแล้วประเด็นคือมันสองช็อตเลยนะ
ครับ การการสอดซ้อนการ cover มุมในการสกัดใช่
ใช่ใช่
ช็อตแทงทะลุหนึ่งและช็อตปะทะอีกหนึ่งนะ
ใช่ เนี่ย
เนี่ยพี่ธงมันมันง่ายไปไหมกับกับการป้องกันตรงเนี้ย
ก็ต้องยอมรับว่านักเตะชุดนี้ เอ่อสามเซนเตอร์แบ็กเนี่ย
อืม
เคยเล่นร่วมกันเป็นตัวจริงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
เออนับครั้งได้เลยอ่ะ
ไม่มีพี่นี่ครั้งแรก
นี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นชุด
ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรก
แรกเลยมั้งอืม
คือก็เอาง่ายๆเลยจากการจัดตัวเนี่ยมองเห็นชัดเจนว่า
ครั้งแรก
เขาเน้นบอลถ้วย
อ่า
อ่าต้องย้ำความจริงนะเน้นบอลถ้วยแน่นอน
ถูก
เน้นบอลถ้วยเพราะว่าเออเพิ่งเตะบอลถ้วยมาเอาชุดนี้เล่น
อืม
แล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าจะมีบอลถ้วยอีกใช่ไหม
อืม
อ่า
นั่นกำลังจะบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยในลีกเนี่ย ที่จะเจอกับ ประจวบเนี่ย
อ่า
ใช่
อาจจะใช้ชุดผสมอีกแล้วเอาชุดหลักไปเล่นบอลถ้วยเพราะว่า เอ่อจากที่การวิเคราะห์ดูแล้วว่าบอลถ้วยเนี่ยเอ่อ
หวังได้
หวังได้มากกว่ามันอยู่สองถ้วยแต่บอลลีกเนี่ยเขาไม่หวังแล้ว
อืม เออมันไกลแล้วไง
แต่แต่แต่อะไรแต่มันเริ่มใกล้นะ
ถูกพี่คือที่ผมจะบอกต่อไปก็คือ โอเคบอลถ้วยมันคือสิ่งที่หวังสูงสุดแต่
อืม
ครับ
คำถามคือเรา บี จี จะใช้ชุดเนี้ยแบบเนี้ย
อืม
ทุกครั้งตลอดในการเล่นบอลไทยลีกเหรอและที่สำคัญอย่าลืมนะถ้าบอลไทยลีกเล่นทุก
อืม อืม
week ทุก week ทุก week แต่บอลถ้วยบางทีมันเว้นไปสองอาทิตย์ที
อ่าใช่
หนึ่งเดือนทีแล้วแบบเนี้ยมันจะต้องรอให้
อืม
แพ้แพ้แพ้ซึ่งแฟนบอลล่าสุดเนี่ยถ้าใครอยู่กลุ่ม
เออ
บี จี เขาจะบอกกันนะกูไม่ดูละ
อืม
เราดูบอลถ้วย
เออ
อืม
เออไม่เอาเลยอืม
ซึ่งมันไม่ใช่ไง
อืม
สำหรับวิธีการ
แล้วแล้วดูไหมแล้วดูไหม
ผมก็ดูมันผ่าน
<laughs> ไอ้พวกไม่ดูเลยดูไหม
นี่ไงเนี่ยเนี่ยทางบ้านบอกปล่อยจอยเกินในลีกอะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
พังในพัง <laughs> ไม่ดูไม่ดูแหวกใหญ่เลยเออเอาทีนี้ให้พี่ธงพูดถึงช็อต ไม่รู้นะเจ๊ว่าพลาดเหมือนกันนะกิติพงศ์ภูเดชเชือก
อ่ะ
ลูกสองอ่ะไอ้ลูกสามดิ
อ่าถ้า
ลูกสามลูกสามมองมองแล้ว
ใช่ไหมลูกที่ยิงแล้ว
ก็ก็
วินยิง
แล้วตกพื้นพอดีจังหวะที่มือลงไปพอดีพี่ธงในฐานะประตูเก่าลูกนี้ถือว่าพลาดไหม
อืม
เอาเป็นว่าด้วยมาตรฐานของคุณธิพงศ์ปกถ้าปกติลูกเนี้ยเขาเขาเขาน่าจะรับได้
เออน่าจะเอาอยู่
อืม
เขาน่าจะรับได้
อืม
น่าจะเกิดการผิดพลาดครับแม้ไม่เป็นไรครับหลายคนก็ผิดพลาดประตูเมื่อวานก็มีคนผิดพลาดเหมือนกัน
อ่าก็ อืมอืม
อ่าถูกถูก
อ่ะก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าอ่าอย่างที่บอกไปเซนเตอร์แบ็กชุดนี้ไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยเล่นร่วมกันเลย
ถูก
พอมาลงปั๊บมันก็มีโอกาสที่มันจะผิดพลาดเสียประตูง่ายๆแบบนี้เนาะแล้ว
ครั้งแรก
ครับ
ก็อ่าอย่างที่บอกไปว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจของแมตต์สมิธหรือจากข้างบนพี่บอลในมุมของสื่อว่าเออไม่เอาแล้ว
อ้าว มามาไอ้ไอ้นี่ถามงี้เลยเหรอ
เออเอาถามรายการเราถามตรง
ถูก
จะตอบหรือเปล่าอีกเรื่องนึง
คือแมตช์ไม่มีทางที่จะคิดเองว่าจะทิ้งบอลถ้วย
เออ
หรือว่าทิ้งอะไรแต่คือคำคำตอบของเจ๊เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ในในไลฟ์แล้วว่าไลฟ์ของคุณประวินนะเขาบอกเองว่าบอลบอลไทยลีกเนี่ยเขาเขาคง ใช้ข้อปล่อยจอยไม่ได้
อืม
อ่า
ไม่ได้ใส่ใจทุกทุกเม็ดละแต่จะไปเน้นที่บอลถ้วยอันนี้คือบอร์ดบริหาร
อืม ครับ
อืม
ชัดเจนและดังนั้นเนี่ยคำถามสุดท้ายเลยถ้าบอลถ้วยมันไม่ถึงเป้า
อ่ะ
สุดท้ายมันจะเป็นยังไงต่ออย่าลืมนะฮะ
เออ
บี จี ไม่เคยหนักในบอลถ้วยเลย
อืม
แม้แต่เกมเดียวในทุกรอบโอเคมีหนักตอน
ใช่ใช่ใช่
หนักสุดเจนครปฐม
เจอพี่ธง แต่อย่าลืมว่าอ้าวแต่คือก็ต้องเข้าใจว่าเจอนครปฐมมันไม่ใช่
เออ
ในไทยลีก
ครับ
แต่วันนั้นไม่ไม่ไม่หนักเพราะโค้ชป่วยไงวันนั้น
ครับ
ถูกถูกเนี่ยนี่คือมาตรฐานที่ว่าแมตช์ยังไปได้ต่อเพราะว่าบอลถ้วยมันยังอยู่
อืม เออมันยังมันยังมีอยู่ในเส้นทาง
อ่า แต่ติ่งนิดนึงเจ๊พี่ธง
ครับ
ตอนที่โค้ชเทกุไป แพ้ให้กับวิทมา
อ่าใช่
ตอนที่คุม บี ยูแพ้ปุ๊บไปปั๊บมันเป็น
อืม
อย่า
มาเดี๋ยวผมบอกก่อนมัน
อย่า อย่าพูดแบบนี้
มันจะเป็นการแพ้ที่ไม่รู้ละ จะเสียได้หรืออะไรแล้วแต่
อ่า
แล้ววีคนี้เนี่ย
นั่นแหละกูว่าแล
<laughs> วีค้วีคนี้เนี่ย
ว กูว่าแล้ว
บี จีเจอกับพี่โอ่ง
อืม อืม
อ่า
ซึ่งเป็นโค้ช บี จี เก่า แน่นอนครับพี่โอ่ง เขาเคยคุม บี จี มาเป็นแชมป์กลับมาคุมรอบนึงก็ไม่โอเคเท่าไหร่แต่คราวนี้ถ้ามันแพ้อีก
อ่า อืม
สมมุตินะผมแค่สมมุติว่ามันเป็นแพ้คาบ้านเนี่ย
อืม
ปัญหาคือ แมตช์ยังได้ไปต่ออีกไหมอ่ะ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวถามก่อนคน บี จี วงในแน่ๆเลย โค้ชโอ่งเนี่ย เขา เป็นพนักงานของ บี จี อยู่หรือเปล่า
ผมตอบไม่ได้พี่เพราะว่าเพราะ
เออถ้าเป็นก็เป็นไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าวันวันที่เอากลับมาตอนนั้นมันยังเป็นอยู่
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนคุยกับประจวบอ่ะคือต้องต้องบอกแบบนี้ว่าตอนที่อ่าตอนนั้นน่ะที่พี่โอ่งเกือบไปประจวบเนี่ยมันมีการคุยกันแล้ว
อ่า
อืม
แต่ บี จี ดึงดึงกลับมาก่อนตอนรอบสองนะ
อ่า อ่า
อืม
เพราะ
อ่า
อืม
ว่านั้นน่ะยังเป็นพนักงานกันอยู่
อ่
อ่า
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพอไป
า
เออ
ลำพูน
เออ
แล้วกลับมาเนี่ยมันเป็นการฉีกสัญญาไหม
อืม
เออ
อันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าไม่มีข้อมูล
เออ
อ่ะ
อ่าเห็นไหมอ่าอ่าเห็นไหม
น่า
แต่ผม
เออ
คิดน่าคิด
แต่ผมเชื่อนะผมเชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยประจวบ ถ้าไม่ได้พี่โอ่ง โอเคอาจจะมีเรื่องของเหมือนที่พี่ธงบอกแต่พี่วังอยู่นะ
อืม อ่
อืม
สุดท้ายอ่ะถ้ามันจะเป็นการคุมแล้วมันจะเป็นแพ้หรือมันจะชนะเนี่ยคำตอบมันคือพี่โอ่งก็คุมอยู่
า
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะเอายังไงกันต่อ
ใช่ใช่
อ่ะ
ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะอ่าอันนี้บอกว่าเขินแทนกล้าใช้คำว่าบอร์ดบริหารคนบริหารน่าจะมีอยู่คนเดียวไม่น่าจะเป็นบอร์ดได้ ทำไมมันมีแต่คอมเมนต์อย่างนี้วะ
โอ้
ใช่ใช่จริงจริงจริง
วันนี้นะ
ไม่แล้ว
วันนี้วันนี้หมายสารมาที่มึงเลยนะ
ใช่ใช่ เออถ้าถ้าทำไมทำไมเลือกเออ <laughs>
แล้วทำไม กูก็ต้องไปอ่านแต่คอมเมนต์อีก